สวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะมาปลดล็อกรหัสผ่านมือถือกันนะครับคลิปนี้ ตัวนี้นะครับ ตัวเครื่องไม่สามารถ Wipe Data ได้นะครับ มันอยู่ใน Android 10 บิวแรกๆ เดี๋ยวผมเข้าหน้า Wipe ให้ดู ต้องใส่ผ่านคอมนะครับรุ่นนี้ Recovery Mode แต่ถ้าเป็น Android สูงๆก็ลอง Wipe ดูนะครับ Wipe ได้ นี่เป็น Type C ไหม Type C คิด Wipe Data มันถามรหัสนะครับ Wipe ไม่ได้อย่างนี้ เราก็ไม่ต้อง wipe ครับ กด power off โอเค ตัวโปรแกรมนะครับ จะปรับตรงรุ่นก็ได้นะครับ ใส่เป็น OPPO เลยตรงรุ่นก็ได้นะ ผมเอานี้ MediaTek แล้วก็ Format Data แล้วก็ Select นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าถึงเราเลือกตรงรุ่นมันก็ใช้ดาอันเดียวกันนะครับ คนที่เขียนเหมือนคนที่เขียนเราก็เขียนแบบ คือมัน auto มันเป็นดาตัวเดียวกันอยู่แล้วนะครับตรงนี้บวกลบแชร์แล้วก็เสียบนะครับ อย่างนี้ โอเค วิ่งแล้วปล่อยนะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ A54 เวอร์ชัน A11 ปลดแบบไวๆนะครับ ปิดโปรแกรมลงได้เลยนะครับ มันก็จะยิงคำสั่งลงไป Wipe Data เองนะครับ พอขึ้นมาเราก็เลือกภาษาตามปกติครับโอเคแค่นี้ไวหน่อย ก็ใครจะกดเลือกตามปกติก็ได้นะครับทำอย่างนี้ ตอนแรกว่าจะใช้โค้ดข้ามนะครับแต่ว่า เพื่อท่านผู้ชมจะทำตามนะครับไม่ต้องใช้โค้ดข้ามก็ได้ ผมก็จะปิดคลิปแล้วนะครับอันนี้คือผ่านเรียบร้อยแล้ว ผมใช้โค้ดดีกว่า ดอกจันสี่เหลี่ยม813สี่เหลี่ยมมันก็จะเด้งไปหน้าหลักนะครับ ถ้าเป็น Android 10 อย่างนี้ อันนี้คือมันเตือนเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะครับไม่เกี่ยวกันกับการปลด แบตเตอรี่มี 16% แบตเตอรี่น้อย ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับแนวทางการปลดล็อกรหัสผ่านหน้าจอ ช้าๆหน่อย เพราะว่าเราใช้โค้ด drop เข้ามานะครับมันกำลัง run ระบบอยู่โอเค ท่านไหนสนใจก็ลองทักมานะครับปลดด้วยตัวเองง่ายๆนะครับทำออนไลน์ได้นะครับรุ่นนี้ทำออนไลน์ได้ขอแค่มีคอมกับเน็ตนะครับ